ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งานเกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานครูเทศบาลเมืองตะพานหิน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ประวัติส่วนตัว คุณครูปภาวรินทร์พุทธวิเชียร หรือครูแดง เกิดเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า บิดาชื่อ คุณพ่อบุญมี พุทธวิเชียร มารดาชื่อ คุณแม่บุญแทน พุทธวิเชียร คู่สมรสร้อยตำรวจเอกนนทนันท์เกตเมธ ข้าราชการบำนาญตำรวจ มีบุตรธิดาหนึ่งคน และบุตรชายหนึ่งคน มีหลานสาวที่น่ารักหนึ่งคน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประกาศนียบัตรชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนจันทวิทยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประกาศนียบัตรชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนตะพานหิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประกาศนียบัตรชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนตะพานหิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประกาศนียบัตรชั้นสูง วิทยาลัยพละศึกษาสุโขทัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รุศาสตรบัณฑิต เอกการประถมศึกษา วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนเทศบาลสอง สังกัดเทศบาลเมืองตะพานหิน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้ายมาในตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร สังกัดเทศบาลเมืองตะพานหิน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร รวมอายุราชการ ยี่สิบห้า ปี สี่ เดือน คุณครูประภาวรินทร์พุทธวิเชียร หรือครูแดง เป็นครูที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการสอนอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถ ส่งลูกศิษย์จนถึงฝั่งหลายรุ่น อบรมสั่งสอนให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม จนได้รับรางวัลครูต้นแบบดีเด่น ฝึกซ้อมนักเรียนแสดงทั้งในงานโรงเรียนและงานที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้น ฝึกซ้อม To be Number One ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับอำเภอตะพานหิน อุทิศเวลาให้กับทางราชการ ตลอดจนเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน และน้องๆทุกคน สมกับคำว่า แม่พิมพ์ของชาติ เอื้อมมือหยิบปากกามาเรียงร้อย สุดกล่าวถ้อยก่อนจากฝากไปถึง คุณครูแดงที่เกษียณเพียรรำพึง ยังคะนึงห่วงใยไม่รู้คลาย เมื่อถึงวันเวลาคราฟ้าเปลี่ยน ลุเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันพลันเสียดาย แต่สายใย
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ยังคงอยู่ คู่เทศบาล